สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ก็มีรถมาแนะนำกันอีกแล้วนะครับ เป็นรถ โตโยต้า โซโลนา หยดน้ำปี สองพันสอง นะครับ น้ำมันล้วนไม่เคยติดแก๊สนะครับ ระบบไฟฟ้าทั้งคัน เครื่องเดิมๆนะครับ วิ่ง สองแสน กิโล ราคาอยู่ที่ ห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ดูสภาพรถกันนะครับ อันนี้เป็นสภาพรถด้านข้างนะครับ สภาพเบาะด้านในนะครับ ก็ถือว่าดูดีไม่มีขาดนะครับ ตัวเครื่องนะครับก็เครื่องเดิมๆนะครับ เลขไมล์ก็ สองแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน กิโลนะครับ ไฟฟ้าทั้งคันนะครับ ก็เดิมๆนะครับสำหรับรถคันนี้ เพื่อนๆที่สนใจก็ดูรายละเอียดด้านล่างวิดีโอได้เลยนะครับ ราคาอยู่ที่ ห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วย ขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะครับ ขอบคุณครับ